สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภคนันท์ สุทธิ รหัสนักศึกษา 631504114 วันนี้จะมานำเสนอสัญญาณธงและการเคลื่อนที่ของผู้ช่วยผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลค่ะ
สัญญาณแรก แจ้งลูกออก ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะชี้ทิศทางให้กับทีมที่ได้สิทธิ์ในการทุ่ม 2. แจ้งลูกฟาวล์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะยกสัญญาณธงชี้ทิศทางให้ทีมที่จะได้สิทธิ์ในการ 3. สัญญาณเตะจากประตู ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะชี้สัญญาณธงไปบริเวณขอบเขตประตู เพื่อให้สิทธิ์ในการเตะจากประตู 4. สัญญาณเตะจากมุมธง ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะใช้สัญญาณธงชี้ไปที่บริเวณเขตมุมธง 5. สัญญาณการเปลี่ยนตัว ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะยกธงด้วยมือทั้งสองให้เหนือศีรษะ รอการแจ้งให้ผู้ตัดสินได้รับทราบการเปลี่ยนตัว 6. สัญญาณล้ำหน้า ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะยกธงขึ้นเหนือศีรษะเมื่อได้รับสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสิน ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะลดระดับตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีล้ำหน้าก็มี ระยะใกล้ ระยะกลาง ระยะไกล สัญญาณสุดท้าย คือ สัญญาณลูกที่เป็นประตูไม่ชัดเจน ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไปบริเวณเส้นประตู แล้วแจ้งให้กับผู้ตัดสินโดยสัญญาณธง เมื่อผู้ตัดสินเห็นสัญญาณธง ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะเอาธงลงแล้วเคลื่อนที่ไปบริเวณเส้นแบ่งแดน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ